ชมเหรียญสิบบาทสองสีของสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ในหลวงรัชกาลที่เก้ากันมาแล้ว เหรียญนี้เรามาชมของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กันบ้างนะคะ ด้านหน้าจะเป็นพระพักตร์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ และก็เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ ฉลองครบรอบพระชนมายุของพระองค์ท่าน เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเท่าไหร่นะ เดี๋ยวกลับมาดูใหม่ เจ็ดสิบห้าพรรษานะคะ ถ้าดูจากที่เหรียญ เดี๋ยวจะส่องมาอีกทีหนึ่ง ถ้าปิดเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ที่หน้าคลิปนะคะ เจ็ดสิบห้าพรรษานะ ถ้าที่พี่ปินดูแล้วก็สิบสองสิงหานะคะ สิบสองสิงหา พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะ เหรียญนี้ ด้านหน้า ส่วนด้านหลังจะเป็นรูปลักษณะคล้าย จักราพระราชวังนะคะ และก็ระบุ ข้อความนะคะ จะเลิมครบ รอบพระพรรษา เจ็ดสิบห้าพรรษา สิบสอง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะ และก็ประเทศไทย สิบบาทนะคะ เป็นเหรียญสองสี่สิบบาท เหรียญนี้ ข้อความก็มีแค่นี้นะคะ ที่ระบุไว้ ให้รู้ว่าเหรียญนี้สร้างในโอกาสอะไรนะคะ ส่วนด้านล่างก็สมเด็จพระนางเจ้านะคะ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ เป็นพระนามของพระองค์ท่าน มีแค่นี้นะคะด้านหน้า ด้านหลังก็เนื่องในโอกาสนะคะครบรอบพระชนมายุ และก็ปีพศ ที่จัดสร้างนะคะ วันเดือนปีพศ นี่คือข้อมูลรายละเอียด ในการจัดสร้างเหรียญสิบบาทสองสีรุ่นนี้นะคะ ที่เป็นของพระนางเจ้าสิริกิติ์ นำมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ สำหรับเหรียญที่ระลึกในปีพศต่างๆ ของพระมหากษัตริย์และพระสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของประเทศไทยเรานะคะ